ดู เขากูเป็นจีนย่องเมืองไทย
อืมไงอีกหน่อย
อิหยังก่อนดำดำไหมดำเยบัง
บางเยดำสิมายังเบดำอย่าง
บางเยด
พี่น้องโอเคเด้อเจอกันอยู่อำเภอ เชียงคำจังหวัดพะเยาและพี่น้องเด้อนะครับผมแล้วเจอกันนะครับขึ้นเวทีสี่ทุ่มนะครับ เจอกันสี่ทุ่มนะครับที่ประเทศไทยอำเภอเชียงคำนะครับจังหวัดพะเยานะครับ
สี่ทุ่มตามเวลา
ผมอยู่งานแล้วคนเยอะไหมล่ะ คนเยอะไหมนี่ พะเยารู้จักเราไหม พะเยารักเราไหมนี่ พะเยาให้อภัยเราไหม คนเยอะมากครับ เยอะนี่ในในสังกะสีหรือนอกสังกะสี
ำอืม
<laughs> ไอ้เต้าปีเตอร์ ตามหา เอฟ ซี วันนี้อยู่ไหนนะเราอยู่พะเยาแล้วนะ มาเชียงใหม่แน่นะอยากไปอยู่ ห่างเชียงคำสามสิบโลมา ทันอยู่ ผมขึ้นสามสิบอันสี่ทุ่มพุระ ขึ้นสี่ทุ่มพุระอีกสองชั่วโมงมา มาเลยนะโอเคไหม โอเคไหมล่ะ โอเคไหมนี่โอ้ยห่วย เร็ว สามสิบโลนึงฮะนะ นอนรออยู่ในรถตอนนี้เขาบอกโอเค โอเค เร็วเร็วโอ้ย สี่ทุ่มแหม มารออยู่งานแล้วค่ะโอเค อุตรดิตถ์ไปทันไหมนี่ทัน ถ้ามาจะหอมแก้มหนึ่งจุ๊บเร็ว จะจูบะจุ๊บจูบะจุ๊บจูบะจุ๊บเร็ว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  ซีเดจูบะจุ๊บ เร็วเร็ว จูบดูดุบจูบดูดุบจูบดูดุบ อยู่ระยองไหม จะเป็นยัง อดมามาสามมือแล้ววันนี้อดหนึ่งวันจะเป็นไรจ๊ะ
มันมัน
รอในสังกะสีแล้ว คนถึงหนึ่งคนถึงร้อยคนหรือยังนะ มีคนถึงหนึ่งร้อยคนหรือยังนอนตอนรถนอนบนรถรอโอเค เป็นแฟนโง่ๆเธอโกหกอะไรก็เชื่อ ว้าย อ้าว จะลองเพลงนี้ชอบเพลงนี้ เป็นแฟนโง่ๆเหมือนอยู่เวียดตอนนี้ตอนนี้เราเหมือนอยู่เวียดนามมัน เธอโกหกอะไรก็เชื่อ
จะกินชาบู
ยังก่อน ก็กลายเป็นเหยื่อ เป็นแฟนโง่ๆเธอโกหกอะไรก็เชื่อ
นี่ไงทรงผมอันนี้ <laughs>
สาธ
อ่า
ุ คนรออยู่ข้างนอกเยอะมากเขาคงหาของกินก่อนมั้งบอสเขาบอกโอเค โอเค
ไปบอก บอกไปเข้าไปข้างในนะเด้อ
บอกเพื่อนมาข้างในให้หน่อยเด้อ ยาแสกกลางอีกจักเทื่อด้วยบัดนี้สันโอ้ยไก่ละลายแบบนี้
อ่ะเห็นปะล่ะ
มันก็มีแสกบ้าง คนละมันหลาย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 บุคลิก เมามาก็บุคลิกหนึ่ง
อืม
เอา เป็นแฟนโง่ๆเธอโกหกอะไรก็เชื่อ หัว ลานปากก็ชอบเจ้า หัวน้องบ่ลาน หัวน้องเทิกซื่อ จินยอง อันนี้สุขสีก็ไม่ได้โคสไม่ได้ไม่ได้ อันสูงดีเอาบ่สีชูเด คืนนี้สิไปหาเด้อผู้ใหญ่บ้านโอเค คนเหนือจิตใจดีกับโตเกียวมิวสิกว่าเจ้า ก็เลยบอกเล่าทวนทวนอยู่นะฮะ จีนยองวงก็อตเซเว่นจ้า ร้องเพลงที่กูให้คล่องก่อนนะบอสเขาบอกจ้า ภายวันที่สามมันจะเริ่มเข้าป่าแล้วมั้งนี่ มันมาสะดุดตั้งแต่นี่ละ บอกนิดๆหน่อยๆนี่ละ ให้คอย บอสสะดุดได้ให้อภัย คนอื่นห้ามสะดุด ถ้าร้องอื่นห้ามร้องหลงถ้าหลงโดนด่าถ้าบอสหลงทั้งเพลงไม่เป็นไร
พูดอะไรนี่
อะไรนะโอ้ใช่ ไปไปลงนะ
มีเพื่อน
บอสหลงได้เพราะว่าบอสน่ะทำงานเยอะ ร้องเพลงใหม่ก็ดีมากถ้าร้องเพลงใหม่คือดีมากแล้วนะ
หน้าวีมากปากเล็กมาก
เพราะเราเป็นเจ้าของบริษัท เจ้าของบริษัทที่แท้จริง ลูกลูกลูกของแม่ซี อี โอ
อืม
บอสใส่รองเท้าสีดำ ปรับได้ไหม หมายความว่าไง
เป็นสีขาวบอก
ซื้อมาเลยครับ
หมายความว่ายังไงไม่เข้าใจ ใส่รองเท้าสีดำ อันไหนนี่ แม่ซีโอปังมากเขาบอก ทั้งปังทั้งป่วง ไปในเวลาเดียวกัน ชอบบอสร้องเพลงตุ๊กแก
เนี่ยตุ๊กแกวันนี้จะ เขาก็บานเขาเลยล่ะ
กลัวก็กลัวแต่ไม่รู้ทำไงก็เลยหลับไปจนถึงเช้าเลย ชุดเต้ยลา รองเท้าต้องเป็นสีขาวนะครับบอก ไม่ชุดบอสดีไซน์แบบนี้สีดำ คนอื่นจะเป็นสีขาวหมดให้หรอ
ใช่
บอสเป็นดีไซน์สีดำเพราะว่าบอสจะต้องเด่น ห้ามดังกว่าบอสห้ามเด่นกว่าบอสห้ามดีกว่าบอส คอนเซ็ปต์ ห้ามมีมาลัยล้นหน้าล้นตาบอส เอา
เขาก็เกินไปหลายอยู่ด้วย
คอนเซ็ปต์ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ไม่ปั้นผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ไม่ไม่ปั้นเด็กในค่ายเลย เด็กในค่ายเหงามากไม่มีรายได้ เอา อันนี้พูดถึงค่ายอันนี้พูดถึงค่ายโตเกียวได้ เอฟ ซีจะมาบอกฉันดิ ค่ายโตเกียวเหงามาก ดังแต่บอสบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์คนเดียว เงินก็แตกสดๆแต่ผู้ใหญ่บ้าน น้องๆโตเกียวไม่ได้เงินเลยไม่มีมาลัยเลย โซเชียลก็ไม่ได้เลย อุ๊ย อะไรนี่เขียวๆเดินผ่าน อยู่ค่ายโตเกียวระวังผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ดังกว่านะ บอสบิ๊กไม่ยอมให้ใครดังกว่าแน่นอนจ้า บอสบิ๊กแกเป็นคนแบบคิดตนีนะจ้า กิจการซีนทุกคนใครดังแกจะก็แกก็จะให้ไม่ให้มีมาลัยล้นแกนะ เดี๋ยวบึงมาไล่ใคร ไอ้จ้ะ <laughs> ศิลปิน ปุ่น ไอ้ได้ไอ้ปุ่น มันขึ้นสามหมื่นสี่หมื่นใครยังดีใจตัวพี่น้อง ให้ไงให้เขาได้เพราะว่าคันเขาลำบากเขาก็คือลำบากเร็ว ถ้านักร้องเขาลำบากกินบ่อิ่มนี่มันก็สิมาเบิกเงินเฮาแพ้แล้วอย่ามาเบิก ให้มันอิ่มไปโลดนักร้องนะ เป็นแฟนโง่ๆเธอโกหกอะไรก็เชื่อ โง่ดีหลายก็กลายเป็นเหยื่อ ปรับห้าร้อยบาทอีกจ้ะโอ้ยยังมาปรับดูหลาย หักคอไอ้เท่งแอนนี่แจ้งเกิดเลยเมื่อวานนี้ฉันเอ็นดูหน้าอัน เอฟซีมาขอเส้นได้เส้นได้นั่นก็ลงมา
อืม
มาถึงวันนี้ไกลมากอย่างกันไหม เอ็นดู
เสียงภาคกันดิ
แบบว่า นั่งมาเคยมีคนมาขอลายเส้นมั้งอะไรวันนี้
เอ็นยู
แต่ว่าเขาคนนี้เขาก็ขอทุกคนอยู่ดี
โอ้ แปลว่ายัง
ไอ้เสียเขาบอกเขาเลยเสียเป็นประมูล
เอ็นดูเอ็นดูน้องเลยที่แบบน้องแบบ
ครั้งหนึ่งในชีวิต
เออ ครั้งในชีวิตมีคนมาขอลายเซ็น ก็เลยแซวนะเอ้าก็เอ็นขอทุกคนนี่ เบนก็ขอขอเบนอยู่นะ ดาวฟันไหม แอนนี่น่าจะเป็นคนแบบว่า กระโดกีดีพี่น้องแต่ว่าเป็นตาหักอยู่ดอกบอกง่ายอยู่ดอก ปรับค่อยๆปรับกันไป อย่างไรอย่างล่ะ
บ่ครับ
อย่างอ่ะ
มันหวานเนาะเออนับนับเนี่ย จะได้ว่า
หนึ่ง อาหารที่เยอะแต่งาน ส่งเร็วดิ
เว้ยไม่รู้เฮีย
หนึ่งสองสามสี่เอาไหม เร็วกันไหนก็ไม่กัน
ชอบคลิปที่ยูริผลักบอส เห็นไหมล่ะมันก็ทำได้หมดแหละ การแสดงการแสดงมันก็เก่งขึ้นแหละเด็กน้อยนะพี่น้อง
เบน
โอ้ยโอ้ย
โอ้ยอหย่างล่ะ โอ้ ตื่นอาหารมาแล้วล่าสุดโอ
ใก้ล้กิน
เป็นดาราเนาะเลยต้องตื่นอหยังแบบ อันนี้บ่คือบ้านคือเมือง
ตื่น คืออย่างสั่นหัว ตื่นอีหลีเด้
ว่าให้บักเบงกิน
พี่น้อง เอฟ ซี เอฟ ซี เอาเอาอันของมาให้ข่อยมาขึ้นแบบ เดอ่านนี่ไม่ข่อยตั้งหารไหมเอาข่อยว่าไม่ยังล่ะอาหารหมาเอา เพื่อสิกินวันนี้
เบนไง
โอ้ยเนาะ เอฟ ซี เอามาให้หนาเวที
โอ้ยเดี๋ยว
ตกใจอาหารหมา เรียบรีบแม่เว้ยกูก็ตื่นเลยเว้ย
โอ้
ก็เบิ่งแล้ว
มันจะอยู่ในนั้นบ่
เขาว่าเขาฝากให้น้องหิว
เออ หิวเลือกอยู่บ่
แต่คนหนีหิวว่าล่ะ
เมื่อย เมื่อยตื่นไหม
งงมาก
เคยตื่นนั้นเมื่อยบ่ นั่นแหละแบบนั้นเลย
เขียนป้ายไว้ที่มันอย่าอยาก เฮ้ยเข้าใจบ่
เขียนติดฝาห้อง
ครับดีไว้ไง
ยาสีฟันใช้ดีมากสั่งมาใช้ที่ไอซ์แลนด์บ้า
ไม่เจ็บงาน
ยาสีฟันไอซ์แลนด์ก็ไม่สู้ฟินเดนนะเห็นไหมล่ะ
ส่งไปข้างไหนอะ
เขาบอกว่าอะไรเนี่ยมันมีกติกาทำบอก ชอบยูรีคลิปที่เป็นกระเทยอ่ะที่บอกว่าที่ที่บอสว่าค่ะน่ารักดีทำปากจูๆเขาบอก ทำได้หมดแหละ สอนได้เบิร์ดแหละพี่น้อง เห็นบ่ล่ะมันอยู่ในห้องกับเกียงขึ้นเด้ ก็บอกแล้วว่าซุ่มมันอยู่ในห้องเนี่ยมาเก่งอยู่นี่เบิร์ด บ่ได้เก่งมานำบ่ได้เอาความเก่งมานำมาอยู่มาจาก ความสามารถร้องเพลงอะร้องดีอยู่แต่ว่าเรื่องการแสดงเรื่องความสามารถนี่มาเอาอยู่นี่เบิร์ด อืมมาเอาอยู่นี่เบิร์ดอยู่นี่นั่น อยู่นี่นั่นตากสิถ้วยเบิร์ดแล้วมีแต่สิตากเข้าปากเอาเองความสามารถอันพวกความอันต่างๆเอเทนอันนั้นอันนี้น่ะ
แล้วสิยำก่อน
เออเทเทใส่ถ้วยไว้แล้วบ้างให้ตัวให้แล้วน้องงานก็คือตักใส่ปากเองพวก อัน นั่นนี่นู่นต่างๆเสริมต่างๆอ่ะพี่น้องอืม ก็แล้ว
ไผกินก็อิ่มไผบ่กินก็บ่อิ่ม
แม่นะมันเอากินอ่ะตักไว้เบิดแล้วเต็มหม้อพุ่นล่ะพี่น้องบ่เรื่องกันการแสดงความกล้าหาญนี่โอ้ยเต็มถ้วยเต็มเฮียนแต่ว่าย่างไก่เสื่อนไหม อืมตื่น สิ เตือนมึงยังของเตือนอยู่ ตื่นทหารมา
ดาราต้องกลัวอะไรแปลกๆ
ไม่ต้องเรียนหรอกลบไรอย่างเงี้ย
ไปเบิ่งติล่ะดาราเขาย่านบักสมย่านบักเงาะ
เจนนี่เจนนี่ไลฟ์สดขายผ้ามาสามชั่วโมงแล้ว ขยันสุดๆประสัน
เออ
เจนนี่เองก็ลำบาก เพราะเจนนี่ก็อยู่ในแก๊งแชมเปญ คอยตกใจเจ้าเมาะ อืม มีคอนเสิร์ตเชียงใหม่เมื่อไหร่บอส ยังไม่มีนะ
นั่นสิอยากไปมากเลยวันนี้ไหมล่ะ
อำเภอเทิงหรือเปล่าที่เราไปมาเนี่ยตึงหนึ่งมันบอก
โดน
อำ
เถิงยังไม่ไปเถิงเถิง
จุนเหรอ เทิงเมื่อกี้นะอำเภอเทิง
เถิง
ทอทหาร
มันไม่มีเถิงอยู่ที่ลำปางเด้
แม่อันนั้นเถิง อันอันนั้นเถิงไหมที่เราไปบริจาคใช่ไหม
ไปใส่ก่อน
แต่บ้านแม่ปองเขานี่โอ้ย
แม่งละสู
ขอโทษเด้อคนขับนอนบ่พอสิ เขาปั๊มพวกนั้นไหม
อุ้ยยังไงดีอ่ะ
เดี๋ยวขึ้นเขาก็ดีกว่า
รอดบ่นี่
ฮะ
รอดบ่นี่
รอด
ขึ้นเขาก็ดีกว่ามัน
กูขึ้นเครื่องแล้วยัน
นี่
ข่อยคิดเบิ้ง ระยะสองร้อยเมตรนี่เจ้า
ว่าสักกับสันไปส่งเชียงใหม่สันเดี๋ยวฉันน้ำไปวันที่ก่อน
โอ้ยไม่ได้ค่ะ
มีเจ็ดเตรียมถังครับ พี่เติมทำไมครับมันเต็ม
ไปบ่นอนเดี๋ยวบ่นอนก่อนสิเป็นเจ้า
กี่คุณ
เดี๋ยวกูขับเองก็ได้ภาษารถ กูจะขับรถเขามันมันมัน
อ่า
ขึ้นน้ำหนาวก็หยิบ ก็หยิบเบิ้งใจหัวให้เจ้าอย่าง
ฉันขึ้นเขาแค่ไม่ได้ใส่เกียร์ไงฉันเกียร์ธรรมดาเลยมันมอน
บอมันเปลืองเบรกเวลาลงเขาน่ะต้อง
หมายถึงขืนแม้
ก็ไม่ได้ใช้แต่ตอนขึ้นไม่ได้ใช้ค่ะ
บอมึงมักมึงมักอันเห็นวุ้นอันวุ้นวุ้นอันวุ้นวุ้นอัน
บอมันเป็นมัน มันทดรอบเองอันนี้นะแต่ว่าทดรอบแล้วลงคือ
ไม่เธอเธอใส่ตัว L ไม่ใช่หรอหรือตัวอะไรตอนขึ้น
บวกลบนี่เลย
ก็ขึ้น
หรือบอกเธอเธอทำบอกเราไม่บอก
ตัวดีธรรมดาตอนขึ้นนะแต่ว่าตอนลงอ่ะ ทด
เกียร์ต่ำ
ลบ
ทดเกียร์ซื้อเพราะว่า
มันหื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 นเห็นมั้
เพราะว่าประหยัดเบรก
ตอนลงมือต้องเกียร์ต่ำอืม
ถ้ามันทางยาวน่ะ
นัตตี้ขับรถไม่พูดเลยมีสมาธิมากอ๋อไม่ใช่จ้าน้องไม่มีเรื่องพูดด้วยเฉย
น้องหลับค่ะ
ปกติน้องก็พูดเยอะอยู่
น้องหลับ
ห้ามชวนน้องคุยนะคะเดี๋ยวน้องหลุดโฟกัส
ทำนายเฮ็ดคลิปเนี่ยพากันนอนเหมือดโลดเนี่ยแต่ว่าหันมานาตีนาตีแล้วลำ
อืมห่วย ด่ามาอีกละ
นี่เฮามือขี่มอเตอร์ไซค์อยู่
จะผ่านน้องเรียนเดียสอีกแล้วเหรอเขาบอกโอ้
อยู่พะเยาแหม่เขาขี่มอเตอร์ไซค์มาอันตรายนะพ่อ
ไม่อยากไปเลยสินี่
ชมไหมล่ะชมจุดเกิดเหตุไหมล่ะ
อย่าไปทางหามันเถอะ ฉันไม่อยากบอกเรื่องนั้นอันนี้เลยเพราะว่า
มื้อเช้า มื้อเช้า
ขาดบอกมันออกมาโหลดอีดีมันออกมาอีดี
มื้อเช้าตื่น
มันถ่ายเขาอยู่นี่
ตื่นสร้างแหม
มีสายอะไรบอก
สร้างอยู่กลางถนนเป็นรูปปั้น อุ้ยมัน
ครับผม
มึงมาปกติมันมาตื่นมาเสด็จแล้วมันมาห่วงแม่ก็เลย
เดี๋ยวมันหักออก
นี่มันลงเขาลงป่า
นั่นน่ะจะทันแล้วนั่นน่ะ กูโทษรถเหมามาเออคือคือคือเขาได้นะ
เอาเราก็
รถเหมามารับเลยจ้าพันสองพรุ่งนี้จะไปขึ้นแต่เช้า
เราไม่ต้องเข้าทางน้ำหนาวก็ได้นี่
บ่บ่เอา
จะไปดูงานเชียงใหม่คืนนี้เอา
เขาเขาไม่ต้องเขาน้ำหนาวก็ได้แต่เขาขี่เขากรุงเทพก่อนเขาจะออกมาขอนแก่นไม่จะปลอดภัย
ก็เลยหลับกูนั่งเครื่องกลับ
ไปน้ำค่ะ บอกก็ต้องรีบกลับนะนี่ไม่รีบก็ได้นะ
เอ้ยไปออกไป
ฉันตอนนี้พรุ่งนี้ฉันต้องไปไม่รีบอะไรคะคุณต้องบินวันที่
เดี๋ยวถามมันเอาทายออกไป
วันที่
เก้าจ้าหนู
ก็ใช่เดี๋ยวก็ตามไปวันที่เก้าไงจ้า
โอ้ กับมือวันที่เก้าแหม่
ไปนะ
วันที่แปด
เอาบินวันที่แปด
ไปเลยป่ะนี่ครับ
มา
บินพรุ่งนี้
ก็ถอดตังค์
ฉันอยู่ได้ตั้งหนึ่งวัน ฉันก็ไปเป็น กรุงเทพเลยไง
โอเคจองตั๋วได้ไหมล่ะ จะบาทเมื่อกี้เพิ่งจะกันบอก
ถามเราแล้วนี่เราไปแจกกันก็ได้
จะบาทแล้วมันมาเมื่อวานนี่
สองร้อย
สามพันสี่พันนี่แหละเกือบ
ป๊าด แล้วสามคันนะบัดนี้
แต่ใครเดินหนังเดียงเนาะ
อุ้ยสี่คันนะ ใช่ไหม
มันเท่ากันไหมล่ะ
รถตู้คันใหญ่มันเปิดน้ำมันไหมนะตี้
ก็ อันอันอันไอ
<laughs> คุ้มค่าวะพอดู
ไม่ได้ปกตินะครับดูให้แกนจ่ายนะครับ
คุ้มค่าบ่นี่
นี่ล่ะพี่น้องเออผู้ใดอยากตามมาอยากให้ไปเชียงใหม่เชียงหยัง
อันพะนะ
คุ้มค่าบ่นี่
บ่มีแล้วงานเฮาโดดงานเฮาสิบ่โดดอีกแล้วครับ
เป็นมึงเบิ่งตารางงานเดือนนี้ไป
โดดทุกอัน
ดูซุกนะ
สงสารเบนมากขี้ไม่ออกเยี่ยไม่ออกก็บอกเบนพะ
หืม
ขึ้นมา
นี่นี่
ผู้มีกรรม
เวลาเข้าเขตป่าห้ามพูดถึงสัตว์ป่านะลูก
เดียว
มื้อนั้นก็สุดทางแล้ว มื้อนั้นจักเว้าเรื่อง
มือนั้นนานาชนิดเลยนะ
อยากเห็นช้างอยากเห็น
ฉันบ่ได้ ฉันไม่เคยบอกกับเธอดอกไม่บอกเธอบอกจากนางฟัง
หืม
ไม่เคยพูดเหมือนกันขับรถอย่างเดียว งงมาก
ฉันบอกผู้เดียวฉัน
งานพิจิตร ถ้าพิจิตรมีนานุ่นด้วยนะครับ พิจิตรรับเชิญนานุ่น พิจิตรรับเชิญนานุ่น เวลาขึ้นเขาให้อธิษฐานขอพรเจ้าป่าเจ้าเขาให้คุ้มครองผ่านออกไปให้ได้
เติมน้ำมันรอบสามเชียงราย สามรอบแล้วนี่
คุ้มบ่นี่ จะจะบินแล้วสามบินแล้วบอก
อันนี้ปีที่สามแล้วนี่ นี่ไง เดี๋ยว ดูเด้อ
บอบอยใครจ่ายด้วยมือหนึ่งจักบาทแล้วนี่ เราเติมกลับอีกไหม
อืม
นี่
คูณสองอุ๊ย
รอบแรกรอบสองรอบสาม
ใกล้กว่าเดิมปะ เข้าเป็นกันโอเค
นี่ไงสามรอบส่งให้แค่ตัวเองอย่างนี้
อืม
ประมาณหาพันแล้วมั้งนี่
คันละห้าพันทั้งสามคันก็ ห้าพันเนี่ยคือหมดหัวตะมานบ่นี่
แม่น
บ่ได้ร่วมกลับไปอีกที่นี่
กลับอีกกับหกร้อยเกือบเจ็ดร้อยโลอีก
เอาลองดู
ถึงให้ดูก็ดูไม่ออก เออเออ ผ่านเชียงใหม่ไหมล่ะก็ส่งนี้เชียงใหม่
เดี๋ยวพะเยาเหรอดิ คันเชียงใหม่ก็ย้อนกลับมาอีกดิ
เสียงอย่างจอบเจ็บพะนะ ขึ้นแกะมาไล่พี่น้อง
ที่จริงเราหาน่ากินครับ
หาอะไรกินในห้องน้ำ
แกะมาไล่จ้า
เพราะว่ามีเปอร์เซ็นต์ค่ะแกได้เท่าไหร่ก็เอาไปสามสิบเปอร์เซ็นต์
โอ้
เอาไปแบบไม่ได้บอกเลย
บ่พ่อค่ะ
บอกว่าอย่าง
แกเอาเขาบื้อมือเหมือน
เนี่ยไม่ได้การรวมแล้วอ่ะ
ทำไม
มันตะกี้มันไม่รวมเลย
อย่ามาบอกอยู่นี่มันต่อต่อมันเอาอะไร
บอกบอกว่ารวมมาซื้อนี่รวม
นี่จุดประเด็นวะดู
เนี่ยเนี่ย
เดี๋ยวกูอันนี้ลงนะนั้นอันนี้กูลดอันนั้นบอกไปละง่ายกูอีกละ
บ๊ายบาย
ผู้จัดการบอกว่าจะช่วยค่าน้ำมันน้ำมันตีอยู่ท่านน่าจะน่าจะต้องช่วยอยู่นะเพราะเพราะมัน
มันไกลเกิน
มันไกล ใครบอสเซอร์เขาก็เห็นงานฟรีแหละ
เพราะว่าบอสเองก็ลำบาก
บอสเองก็ลำบาก บริษัทเองก็ลำบาก
อยากไปเที่ยวเชียงใหม่จัง
พี่เดียวเหมารถกลับไหมล่ะ
ส่งบขสนะ
ไปว่าเขาก็ปีเบิร์เรียวค่ะ
บอกกันเลยขึ้นได้คืนอีกที่ตอนแปดโมงเก้าโมงเช้า นอนอยู่บขส มีใครจาก มีใครจะไปอะไรนะมาดู พะเยาแล้วจะไปเชียงใหม่ไหมคะจะติดรถไปด้วย
ผมทรงนี้ดูเป็นหนุ่มนะจ๊ะ
เห็นปะ
พี่น้องโอเคด้วยขอเนี่ยลงไลน์สดก็นา โอเคนะจ๊ะ เดี๋ยวเจอกันที่งานนะพี่น้องนะ สวัสดีจำ โอเคนะจ๊ะ เดี๋ยวเจอกันที่งานนะพี่น้องนะ สวัสดีจำ